สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่งดงามเกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ครับ เป็นตำนานที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ในผืนป่าอันศักดิ์สิทธิ์ที่น้อยคนนักจะเคยได้ย่างกรายเข้าไป เรามาเริ่มกันที่ส่วนที่หนึ่งครับ ปฐมบทเสียงขับขานแห่งหิมพานต์ลองจินตนาการตามผมดูนะครับณชายขอบของโลกมนุษย์มีป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลี้ลับซับซ้อน ป่าที่ซึ่งพันไม้ล้วนแปลกตา สัตว์นานาชนิดล้วนมีรูปลักษณ์ผิดแผกไปจากที่เราเคยเห็น ป่าที่ถูกขนานนามว่าป่าหิมพานต์และในใจกลางป่าลึกแห่งนั้นมีเสียงขับขานอันไพเราะราวกับเสียงสวรรค์ดังแว่วมาตามสายลม พร้อมกับการปรากฏกายของร่างระหงที่กำลังร่ายรำอย่างอ่อนช้อย ท่อนบนของพวกเธอคือสตรีผู้มีความงามเป็นเลิศ ผิวพรรณผุดผ่องดุจทองทา แต่ท่อนล่างลงไปกลับมีลักษณะเป็นปักษี มีปีกและหางสามารถโบยบินได้อย่างอิสระในท้องนภา พวกเธอคือกินรี อมนุษย์ครึ่งคนครึ่งนก ผู้งดงามแห่งป่าหิมพานต์ เรื่องราวของกินรีนั้นไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นพวกเธอคือสัญลักษณ์แห่งความงาม ความรักอิสระ และความลึกลับของธรรมชาติที่มนุษย์มิอาจหยั่งถึง หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรือเคยเห็นภาพวาดพวกเธอตามผนังโบสถ์ หรือในวรรณคดีต่างๆ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอคือใครกันแน่ พวกเธอมีชีวิตอยู่อย่างไรในป่าหิมพานต์ และเหตุใดเรื่องราวของพวกเธอจึงผูกพันกับโชคชะตาของมนุษย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ Lost Story จะพาทุกท่านเดินทางข้ามมิติแห่งกาลเวลา เพื่อไปไขปริศนาเรื่องราวที่สาบสูญของเหล่ากินรีนี้ด้วยกันครับ ส่วนที่สอง วิถีทิพย์และสระศักดิ์สิทธิ์ จากภาพลักษณ์อันงดงามที่ได้กล่าวไปในตอนแรกนั้น คำถามต่อมาก็คือ พวกเธอมาจากที่ใดกันแน่ ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เหล่ากินรีไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกมนุษย์ครับ แต่พวกเธอเป็นสิ่งมีชีวิตในภพภูมิกึ่งทิพย์ มีถิ่นอาศัยที่อยู่ในเชิงเขาไกรลาส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล กล่าวกันว่าเหล่ากินรีมีต้นกำเนิดที่เกี่ยวพันกับเหล่าคนธรรพ์ ซึ่งเป็นชาวสวรรค์เพศชายที่มีความสามารถด้านการดนตรี และการขับร้องอย่างหาตัวจับได้ยาก เหล่าคนธรรพ์จะจับคู่กับเหล่ากินรี ก่อเกิดเป็นสังคมของชาวทิพย์ที่เปี่ยมด้วยศิลปะและความรื่นรมย์ วิถีชีวิตของกินรีนั้นผูกพันกับธรรมชาติอย่างแนบแน่น พวกเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและรักสงบ มีความสามารถพิเศษในการร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงาม และมีซุ้มเสียงที่ไพเราะกังวานอย่างยิ่งยวด กล่าวกันว่าเมื่อใดก็ตามที่เหล่ากินรีเปล่งเสียงขับขานบทเพลง เหล่าสรรพสัตว์ในป่าหิมพานต์จะหยุดนิ่งเพื่อเงี่ยหูฟัง ราวกับต้องมนต์สะกด สถานที่โปรดของพวกเธอคือสระอโนดาต สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์กลางของป่าหิมพานต์ ที่นั่นคือที่ที่เหล่ากินรีจะพากันลงมาเล่นน้ำ อาบกายชำระล้างให้บริสุทธิ์ และร่ายรำกันอย่างมีความสุข อิสระเสรีของพวกเธอคือการที่ได้สยายปีก แล้วโบยบินไปทั่วอาณาเขตป่าหิมพานต์ ดื่มด่ำกับความงดงามของธรรมชาติที่มนุษย์มิได้เคยสัมผัส อย่างไรก็ตามแม้จะดูเป็นชีวิตที่น่าอภิรมย์ แต่ความงามอันเป็นเลิศของพวกเธอก็เป็นที่เลื่องลือไปไกล ไม่ใช่แค่ในหมู่ชาวทิพย์ด้วยกัน แต่ยังเล็ดลอดไปถึงดินแดนของมนุษย์ด้วย มีเรื่องเล่ามากมายที่กล่าวถึงความพยายามของมนุษย์ ที่ต้องการจะครอบครองกินรี ไม่ว่าจะด้วยเล่ห์กลหรืออาคมใดๆก็ตาม เพราะเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้กินรีมาไว้ในครอบครอง จะพบกับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่สุดมิได้ และนี่เองครับ คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมและความรักข้ามเผ่าพันธุ์ ที่กลายมาเป็นตำนานบทสำคัญที่สุดบทหนึ่งของเรากินรี ซึ่งเราจะมาติดตามกันในส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สาม บ่วงบาศแห่งโชคชะตา การเดินทางจากโลกมนุษย์เข้าสู่ป่าหิมพานต์นั้น เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ สำหรับคนธรรมดาทั่วไป แต่ก็มีพรานป่าผู้หนึ่งนามว่าพรานบุญ เขาผู้นี้มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่าอย่างหาตัวจับได้ยาก และยังได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาบ้าง ทำให้เขาสามารถล่วงล้ำเข้าไปในเขตแดนของป่าหิมพานต์ได้ วันหนึ่งขณะที่พรานบุญกำลังแกะรอยสัตว์ป่าหายาก เขาได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงเจรจาที่ไพเราะผิดไปจากเสียงของมนุษย์ทั่วไป ด้วยความสงสัยเขาจึงแอบย่องตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งได้พบกับภาพที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจ ณ ริมสระอโนดาตอันใสสะอาด เหล่ากินรีเจ็ดนางกำลังถอดปีกและหางออกวางไว้ที่ริมฝั่ง แล้วลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน รูปร่างของพวกเธอเมื่อปราศจากเครื่องทรงแห่งปักษานั้น คือสตรีสาวที่มีความงามล่มเมือง งามเกินกว่าที่พรานบุญจะเคยพบเห็นมาตลอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกินรีน้องสุดท้องผู้มีนามว่ามโนรา ซึ่งมีความงดงามโดดเด่นกว่าพี่นางใดๆ พรานบุญเฝ้ามองภาพนั้นด้วยความหลงไหล และในใจของเขาก็คิดถึงเจ้านายของตนขึ้นมาทันที นั่นก็คือพระสุธน ราชโอรสหนุ่มรูปงามแห่งเมืองปัญจลานคร พรานบุญรู้ในทันทีว่าไม่มีสตรีใดในโลกที่จะคู่ควรกับพระสุธนได้เท่ากับนางกินรีมโนราอีกแล้ว ความคิดที่จะจับนางมโนราไปถวายพระสุธนจึงผุดขึ้นมาในหัวของเขา แต่การจะจับอมนุษย์ผู้มีฤทธิ์และบินได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พรานบุญจึงนึกถึงของวิเศษชิ้นหนึ่งที่เขาได้เคยรับมาจากฤาษีตนหนึ่ง มันคือบ่วงนาคบาศ บ่วงเชือกที่มีอานุภาพร้ายกาจ สามารถใช้จับมัดได้แม้กระทั่งพญานาคผู้มีฤทธิ์เดช เมื่อมีของวิเศษอยู่ในมือ แผนการจับนางมโนราก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นในความคิดของพรานบุญ เขารู้ดีว่านี่เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง และอาจเป็นการล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าหิมพานต์ด้วย แต่ด้วยความปรารถนาที่จะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดไปถวายเจ้านายของตนนั้นมันมีมากกว่า พรานบุญจึงเริ่มวางแผนอย่างเงียบเชียบ เฝ้ารอจังหวะที่เหมาะสม จังหวะที่นางมโนราและเหล่าพี่น้องจะกลับมาที่สระอโนดาตอีกครั้ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตของพวกเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ส่วนที่สี่ โศกนาฏกรรมริมสระอโนดาต พรานบุญซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้อย่างเงียบเชียบ หัวใจของเขาเต้นระทึก เขากำบ่วงนาคบาศไว้ในมือแน่น เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผม การรอคอยสิ้นสุดลงเมื่อเหล่ากินรีทั้งเจ็ดนางเสด็จกลับมายังสระอโนดาตอีกครั้ง พวกเธอต่างหยอกล้อและส่งเสียงหัวเราะกันอย่างร่าเริง โดยหารู้ไหมว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องด้วยเจตนาที่ต่างออกไป และเมื่อนางมโนราและพี่น้องของเธอได้ถอดปีกและหางออกเพื่อลงเล่นน้ำ วินาทีแห่งการตัดสินชะตาก็มาถึง พรานบุญไม่รอช้า เขาร่ายมนต์กำกับและขว้างบ่วงนาคบาศออกไปทันที บ่วงวิเศษนั้นพุ่งแหวกอากาศราวกับอสรพิษที่มีชีวิต ตรงเข้าคล้องที่ข้อเท้าของนางมโนราอย่างแม่นยำ นางมโนรารู้สึกถึงสัมผัสเย็นเยียบที่ข้อเท้า ก่อนที่บ่วงจะรัดแน่นจนขยับไม่ได้ เสียงกรีดร้องด้วยความตระหนกของนางดังไปทั่วบริเวณ เหล่าพี่สาวทั้งหกเมื่อเห็นน้องสุดท้องถูกจับก็ตกใจสุดขีด ต่างพากันเข้ารุมล้อมจะพยายามช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครสามารถแกะบ่วงนั้นออกได้เลย อานุภาพของมันนั้นเกินกว่ากำลังของพวกเธอจะต้านทาน เมื่อเห็นว่าไม่สามารถช่วยเหลือน้องสาวได้แล้ว และภัยกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัว ด้วยความกลัวสุดหัวใจ พวกเธอจึงจำเป็นต้องรีบคว้าปีกและหางของตนสวมใส่แล้วโบยบินหนีไป ทิ้งไว้เพียงเสียงร้องไห้สั่งลาที่บาดลึกเข้าไปในหัวใจของมโนรา ภาพของพี่สาวที่ค่อยๆบินลับหายไปบนขอบฟ้า คือภาพสุดท้ายแห่งอิสรภาพที่เธอได้เห็นในดินแดนบ้านเกิดของตนเอง นางมโนราสิ้นเรี่ยวแรงและหมดหนทางจะต่อสู้ ถูกพรานบุญจับมัดและนำปีกกับหางของเธอไปซ่อนไว้ เท่ากับว่าหนทางที่จะกลับคืนสู่ป่าหิมพานต์ของเธอนั้น ได้ถูกปิดตายลงโดยสมบูรณ์แล้ว ส่วนที่ห้า การพบพานแห่งสองพิภพ การเดินทางออกจากป่าหิมพานต์นั้น ช่างแตกต่างจากการเดินทางเข้ามาอย่างสิ้นเชิง สำหรับพรานบุญมันคือการเดินทางของผู้ชนะ แต่สำหรับนางมโนราแล้วมันคือการเดินทางของเชลยผู้สูญสิ้นทุกสิ่ง ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำบนผืนดินของโลกมนุษย์ ช่างห่างไกลจากสัมผัสอันอ่อนนุ่มของทุ่งหญ้าในป่าหิมพานต์ อากาศที่หายใจเข้าไปก็ไม่สดชื่นเท่า แสงแดดก็ดูเหมือนจะแผดเผาอย่างไม่ปราณี ความโศกเศร้าสุดหัวใจเกาะกุมจิตใจของนางกินรีผู้สูงศักดิ์จนมิอาจเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาได้อีก ข่าวการจับสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งนกได้แพร่สะพัดออกไปทั่วเมืองปัญจานครอย่างรวดเร็ว เมื่อพรานบุญนำนางมโนรามาถึงประตูเมือง ชาวบ้านต่างพากันแห่ออกมาดูด้วยความตื่นตะลึง บางคนยกมือไหว้ด้วยความคิดว่าเป็นเทพธิดาจำแลงมา แต่บางคนก็หวาดกลัวในรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาด พรานบุญได้นำนางมโนราเข้าถวายแด่พระสุธนตามความตั้งใจแรก เมื่อราชโอรสหนุ่มได้ทอดพระเนตรเห็นนางมโนราเป็นครั้งแรก แม้เธอจะอยู่ในสภาพของเชลยที่มอมแมม และมีแววตาที่เศร้าสร้อย แต่ความงามอันเป็นทิพย์ของเธอนั้นก็ยังคงฉายชัดออกมา จนทำให้พระองค์ตกตะลึงราวกับต้องมนต์ แต่สิ่งที่ทำให้พระทัยของพระสุธนหวั่นไหวอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงความงามภายนอก แต่เป็นแววตาที่อ้างว้างและหยาดน้ำตาที่คลอหน่วยของเธอ พระองค์ไม่ได้รู้สึกถึงชัยชนะ หรือความต้องการที่จะครอบครองเลย แต่กลับรู้สึกสงสาร และปรารถนาที่จะปกป้องเธออย่างน่าประหลาด พระสุธนไม่ได้ปฏิบัติต่อนางมโนราในฐานะของขวัญหรือเชลย แต่ทรงปฏิบัติต่อเธออย่างให้เกียรติ ดุจสตรีสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง การพบกันครั้งแรกของทั้งสองจึงไม่ได้เป็นเพียงการพบกันระหว่างมนุษย์กับอมนุษย์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสายใยบางอย่างที่กำลังถักทอโชคชะตาของคนทั้งสองไว้ด้วยกัน ส่วนที่หก รักแท้ในแดนมนุษย์ พระสุธนทรงรับสั่งให้ทหารนำนางมโนราไปยังตำหนักที่งดงาม จัดหาเครื่องแต่งกายที่สวยงามที่สุดและอาหารเลิศรสมาให้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่พระองค์มอบให้เธอ คือความเมตตาและความเข้าอกเข้าใจ พระองค์เสด็จมาพูดคุยกับเธอทุกวัน เล่าเรื่องราวต่างๆในโลกมนุษย์ให้ฟัง พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อคลายความโศกเศร้าของเธอ ในตอนแรกนางมโนรายังคงปิดกั้นตัวเองด้วยความคิดถึงบ้านและพี่น้อง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์และความจริงใจที่พระสุธนมีให้ เธอไม่เคยพบเจอความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนในโลกของเธอ ความอ่อนโยนของพระองค์ค่อยๆหลอมละลายกำแพงน้ำแข็งในใจของเธอทีละน้อย จนในที่สุดนางมโนราก็เริ่มเปิดใจและยอมรับในชะตากรรมของตนเอง ความรักระหว่างราชโอรสแห่งมนุษย์และนางกินรีแห่งป่าหิมพานต์ได้งอกงามขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนในวัง ท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทาเทวี พระบิดาและพระมารดาของพระสุธนก็ทรงเอ็นดูในความงดงามและความอ่อนน้อมของนางมโนรา จึงไม่ทรงขัดขวางในความรักของคนทั้งสอง ในที่สุดพระสุธนจึงตัดสินพระทัยสู่ขอนางมโนราเป็นชายา และจัดพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ นางมโนรากินรี ผู้เคยเป็นเชลย บัดนี้ได้กลายเป็นพระชายาเอกแห่งเมืองปัญจานคร ชีวิตในวังมนุษย์ที่เคยแปลกแยก บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความสุขและความรักที่ลายล้อม แต่ทว่าท่ามกลางความสุขที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนั้น ยังมีสายตาบางคู่ที่จับจ้องมายังเธอด้วยความอิจฉาริษยา โดยเฉพาะปุโรหิตเฒ่าผู้ไม่เคยไว้วางใจในตัวตนของนางกินรีจากต่างเผ่าพันธุ์ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะกำจัดเธอให้พ้นไปจากเมืองนี้ ซึ่งเป็นดั่งเมฆดำก้อนเล็กๆที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ รอวันที่จะกลายเป็นพายุใหญ่โหมกระหน่ำชีวิตรักของคนทั้งสองในไม่ช้า ส่วนที่เจ็ดกลลวงเมื่อลมสงครามพัด ความสุขของพระสุธนและนางมโนราดำเนินไปได้ไม่นานนัก เมื่อมีข่าวศึกมาถึงเมืองปัญจานครอย่างกระทันหัน อริราชศัตรูได้ยกทัพใหญ่มาประชิดชายแดน สร้างความเดือดร้อนให้แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยหน้าที่ของรัชทายาทขัตติยนักรบ พระสุธนจึงจำเป็นต้องอาสานำทัพหลวงออกไปปกป้องบ้านเมืองด้วยพระองค์เอง การพลัดพรากจำต้องเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ำคืนก่อนออกเดินทางนั้น ช่างเป็นค่ำคืนที่แสนเศร้า ทั้งสองต่างร่ำลากันด้วยความอาลัย พระสุธนได้ฝากฝังพระชายาสุดที่รักไว้กับพระบิดาและพระมารดา โดยกำชับให้ดูแลนางเป็นอย่างดีจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา โดยหารู้ไม่ว่าพระองค์ได้ทิ้งนางอันเป็นที่รักไว้กลางวงล้อมของศัตรูที่ร้ายกาจยิ่งกว่าในสนามรบ การที่พระสุธนไม่อยู่ในวังหลวง คือโอกาสทองที่ปุโรหิตเฒ่ารอคอยมานานแสนนาน เขาเริ่มแผนการร้ายทันที โดยการปล่อยข่าวลือไปทั่ววังว่าศึกสงครามที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยนี้ เป็นลางร้ายของแผ่นดิน เป็นอาเพศที่เกิดจากการที่ราชวงศ์รับอมนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์เข้ามาเป็นสะใภ้หลวง เลือดของนางกินรีไม่บริสุทธิ์ และเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมืองเขาใช้คารมคมคายเป่าหูเหล่าขุนนางและนางสนมกำนัลที่อิจฉานางมโนราอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ให้เชื่อว่านางคือต้นตอของปัญหาทั้งปวง และตราบใดที่นางยังอยู่ในเมืองปัญจานคร ก็จะไม่มีวันพบกับความสงบสุขได้เลย เมฆหมอกแห่งความเกลียดชังและความหวาดระแวง ค่อยๆปกคลุมทั่วทั้งวังหลวง โดยที่นางมโนราผู้โศกเศร้าจากการจากไปของพระสวามีไม่เคยระแคะระคายถึงแผนการร้ายที่กำลังจะตัดสินชะตาชีวิตของตนเลยแม้แต่น้อย ส่วนที่แปด คำลวงและพิธีบูชายัญ เมื่อข่าวลือเริ่มได้ผล ปุโรหิตก็ดำเนินตามแผนขั้นต่อไป เขาสร้างฉากละครครั้งใหญ่ด้วยการทำทีเป็นนั่งทางใน แล้วอ้างว่าได้นิมิตอันน่าสะพรึงกลัว เขาจึงรีบเข้าเฝ้าท้าวอาทิตยวงศ์ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก แล้วกราบทูลว่าเทพยดาผู้ปกปักรักษาเมืองกำลังพิโรธอย่างหนัก ที่เมืองนี้มีของต่ำเข้ามาแปดเปื้อนราชบัลลังก์ ทำให้กองทัพของพระสุธนที่ออกไปรบ จะประสบกับความพ่ายแพ้และอาจสิ้นพระชนในสนามรบได้ ท้าวอาทิตยวงศ์เมื่อได้ฟังดังนั้นก็ตกพระทัยอย่างยิ่ง ด้วยความรักและความเป็นห่วงพระโอรส จึงทรงตรัสถามถึงวิธีแก้ไข ปุโรหิตจึงเสนอหนทางที่เขาเตรียมการไว้ทั้งหมด นั่นคือการจัดพิธีบูชายัญเพื่อสังเวยเทพยดา และของที่จะใช้บูชายัญนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่เป็นต้นเหตุแห่งอาเพศทั้งปวง ซึ่งก็คือนางมโนรานั่นเอง พระราชาถึงกับนิ่งอึ้งไปเมื่อได้ยินเช่นนั้น ในพระทัยนั้นรักและเอ็นดูนางมโนราเหมือนพระธิดาแท้ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของพระโอรสและอาณาจักร พระองค์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างที่สุด ปุโรหิตเห็นดังนั้นจึงรีบตอกลิ่มลงไปอีก โดยอ้างว่านี่คือหนทางเดียวที่จะรักษาชีวิตพระสุธนและปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ได้ ในที่สุดด้วยความที่พระทัยเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ท้าวอาทิตยวงศ์จึงทรงจำยอมอย่างไม่เต็มพระทัยนัก รับสั่งให้จัดเตรียมพิธีบูชายัญตามที่ปุโรหิตเสนอ คำสั่งนี้เปรียบดังสายฟ้าฟาดลงมากลางใจของนางมโนรา เมื่อนางได้ทราบว่าพระบิดาของพระสวามีผู้เคยเมตตานาง บัดนี้ได้กลายเป็นผู้ที่สั่งให้ทหารมาจับกุมตัวเธอไปเผาทั้งเป็นในกองไฟ ความหวังทั้งหมดของเธอดับวูบลงราวกับเปลวเทียนต้องลมพายุ ส่วนที่เก้า ระบำสุดท้ายสู่อิสรภาพ นางมโนราถูกคุมตัวไปยังลานพิธีที่ซึ่งกองไฟขนาดใหญ่ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว นางมองเปลวไฟที่ลุกโชนด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นเอง สติปัญญาของนางก็พลันสว่างวาบขึ้น นางรู้ดีว่าการอ้อนวอนขอชีวิตคงไร้ผล แต่นางยังมีหนทางสุดท้าย นางจึงก้มลงกราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษต่อท้าวอาทิตยวงศ์เป็นครั้งสุดท้าย และทูลขอพรเพียงข้อเดียว โดยนางกล่าวว่า ก่อนที่หม่อมฉันจะสิ้นใจ หม่อมฉันปรารถนาจะร่ายรำเพื่อถวายเป็นเกียรติแด่องค์เทพยดา และเพื่ออวยชัยให้พระสวามีของหม่อมฉันรบชนะกลับมา แต่การร่ายรำของกินรีนั้นจะสมบูรณ์แบบไม่ได้ ก็ต่อเมื่อได้สวมใส่เครื่องทรงอันเป็นทิพย์ครบถ้วนเท่านั้น หม่อมฉันจึงอยากจะขอปีกและหางของหม่อมฉันคืน เพื่อใช้ในการรำถวายชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย ท้าวอาทิตยวงศ์สดับฟังด้วยความรู้สึกผิดอย่างท่วมท้น ด้วยความสงสารในชะตากรรมของนาง จึงทรงอนุญาตตามที่ขอ เช่นเดียวกับปุโรหิตที่คิดว่าตนชนะแล้ว จึงไม่ติดใจอะไร เพราะคิดว่าต่อให้มีปีกก็คงหนีไปไม่พ้น ทหารจึงไปนำปีกและหางที่พรานบุญเคยซ่อนไว้นำมาคืนให้กับนางมโนรา เมื่อนางได้สวมเครื่องทรงของตนอีกครั้ง พลังทิพย์ในกายก็กลับคืนมาจนเต็มเปี่ยม นางเริ่มร่ายรำต่อหน้ากองไฟ เป็นการร่ายรำที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความโศกเศร้าอย่างจับใจ ทุกท่วงท่าคือการบอกลาความรักที่มีต่อพระสุธน และในจังหวะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงในความงามของการร่ายรำนั้นเอง นางมโนราก็ได้อาศัยจังหวะหนึ่ง หมุนตัวและกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้า สยายปีกออกโบยบินหนีออกจากกองไฟแห่งความตาย ไปต่อหน้าต่อตาทหารและเหล่าขุนนาง ทิ้งไว้เพียงความตกตะลึงของทุกคนที่อยู่ในลานพิธี นางมุ่งหน้ากลับสู่ทิศที่ตั้งของป่าหิมพานต์บ้านเกิด แต่ก่อนจะจากไป นางได้ล่อนลงที่อาสมแห่งพระฤาษีตนหนึ่ง ฝากข้อความและของดูต่างหน้าไว้ให้พระสุธน เพื่อบอกเล่าความจริงทั้งหมด และทิ้งท้ายไว้ซึ่งหนทางที่แสนลำบาก หากรักกันจริง ก็ขอให้ตามไปหาให้พบ ส่วนที่สิบ บทสรุปของบทพิสูจน์รักข้ามขอบฟ้า ไม่นานหลังจากที่นางมโนราจากไป พระสุธนก็ทรงนำทัพกลับสู่เมืองปัญจานครอย่างผู้มีชัย พระองค์คาดหวังจะได้พบกับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากพระชายาสุดที่รัก แต่สิ่งที่รอพระองค์อยู่กลับเป็นเพียงความเงียบงันและตำหนักที่ว่างเปล่า เมื่อทรงทราบความจริงทั้งหมดจากพระมารดา ความยินดีในชัยชนะก็มลายหายไปสิ้น เหลือเพียงความโกรธาและความโสมนัสอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์รีบเสด็จไปพบพระฤาษีตามที่ได้รับฟังมาทันที เมื่อได้เห็นของต่างหน้าและรับฟังข้อความที่นางมโนราฝากไว้ ความเสียใจของพระองค์ก็แปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้า พระสุธนตัดสินพระทัยสละยศถาบรรดาศักดิ์และออกเดินทางจากเมืองปัญจานครเพียงลำพัง เพื่อติดตามนางมโนรากลับคืนมาให้จงได้ การเดินทางครั้งนี้คือบทพิสูจน์รักแท้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เส้นทางสู่ป่าหิมพานต์นั้นเต็มไปด้วยพยันอันตรายนานับประการ เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะผ่านไปได้ พระสุธนต้องเผชิญกับสัตว์ร้ายในตำนาน ภูตผีปีศาจ และเส้นทางอันสลับซับซ้อนที่คอยฆ่าชีวิตผู้ที่ล่วงล้ำเข้ามา ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือนกับอีก เจ็ด วัน พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยหัวใจที่มั่นคงในความรักที่มีต่อนางมโนรา ทำให้พระองค์ไม่เคยย่อท้อ จนในที่สุดก็ได้ความช่วยเหลือจากพระฤาษีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำทางพระองค์ไปจนถึงนครไกรลาศที่ประทับของท้าวทุมราช พระบิดาของนางมโนราจนสำเร็จ เมื่อไปถึงพระองค์ได้ใช้แหวนที่นางมโนราฝากไว้เป็นสิ่งยืนยันความรัก และได้พิสูจน์ตนเองด้วยการเอาชนะบททดสอบต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับในที่สุด ภาพการได้พบกันอีกครั้งของคนทั้งสอง เป็นวินาทีที่หยาดน้ำตาแห่งความทุกข์ได้แปลเปลี่ยนเป็นหยดน้ำตาแห่งความปิติยินดี ความรักของพระองค์ได้เอาชนะทุกอุปสรรคและขอบเขตระหว่างสองเผ่าพันธุ์ และนี่ก็คือบทสรุปของตำนานรักที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างพระสุธนกับนางมโนราครับ สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ได้เสด็จกลับมาครองรักกันในเมืองปัญจานครอย่างมีความสุข เรื่องราวของกินรีผู้งดงามแห่งป่าหิมพานต์จึงไม่ได้เป็นเพียงนิทานที่เล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตในจินตนาการ แต่ยังเป็นมหากาพย์ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความรัก ความมุ่งมั่น และการเอาชนะอคติที่แบ่งแยกผู้คนออกจากกัน นางมโนราไม่ใช่เพียงสตรีผู้อ่อนแอที่รอคอยการช่วยเหลือ แต่เธอคือผู้ใช้สติปัญญาและความกล้าหาญในการเอาชีวิตรอดจากกองไฟ ส่วนพระสุธนก็คือบุรุษที่แสดงให้เห็นว่ารักแท้นั้นยิ่งใหญ่พอที่จะทำให้คนธรรมดากล้าที่จะข้ามขอบฟ้าเพื่อติดตามหาหัวใจของตนเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกินรี อมนุษย์ครึ่งคนครึ่งนกที่ได้จารึกตำนานของตนไว้ไม่ให้สาบสูญไปกับกาลเวลา